สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่ได้พูดถึงฟังก์ชัน sum ไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นฟังก์ชันของการหาค่าเฉลี่ยของตัวเลขนะครับ ดูตัวอย่างนะครับไวยากรณ์นะครับ ฟังก์ชันในการหา ค่าเฉลี่ยนะครับก็คือฟังก์ชัน average นะครับรูปแบบคำสั่งก็จะคล้ายๆกับลักษณะของ ฟังก์ชัน sum นะครับก็คือเราสามารถระบุแต่ละจำนวนได้ หรือเราจะระบุตัวเลขแรกชุดตัวเลขแรกนะครับ หรือว่าไปจนถึงชุดตัวเลขสุดท้ายก็ได้นะครับ ทดสอบนะครับผมจะลอง วิธีการ ให้ดู 2 วิธีนะครับ ก็คือ วิธีแรกนะครับ sum s ขออภัยนะ average เรียบเปิดชุดจำนวนตัวแรกนะครับ อันนี้ก็คือช่อง C7 นะครับ ก็ต้องพิมพ์ C7 ถึงนะครับ หาค่าเฉลี่ยถึงไหนก็คือ ใช้เครื่องหมายโคลอนนะครับ ถึง C10 นะครับ แล้วก็ใส่ C10 วงเล็บปิด ก็จะได้ค่าเฉลี่ยก็คือ 5.25 นะครับ หรืออีกอันนึงเราจะใช้วิธีการหาค่าเฉลี่ยจาก ตรงนี้ก็ได้นะครับ โปรแกรมทำเตรียมเครื่องมือไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ คลิกลงไป นะครับ แล้วก็ ค่าเฉลี่ย นะครับ ก็จะได้ 5.25 เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้วิธีการอาจจะสับสนนะครับลองดูใหม่นะครับ คลุมจำนวนตัวเลขนะครับ ที่ต้องการหาค่าเฉลี่ยแล้วก็เลือกค่าเฉลี่ย ก็จะได้ 5.25 นะครับมาดูตัวอย่างนะครับ ค่าเฉลี่ยนะครับ เราจะหาค่าเฉลี่ยเฉพาะ กลุ่มของข้อมูลนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมขออนุญาตใส่เป็น ข้อมูลสีฟ้าแล้วกัน ไม่รวมกับตรงนี้นะครับ ไม่รวมช่องนี้นะครับ เพราะนั้น ก็จะใส่เป็น เท่ากับ average นะครับ ชื่อของเซลล์แรกนะครับก็คือ D5 ขั้นด้วยเครื่องหมายโคลอนก็คือ แทนคำว่าถึงนะครับ ถึงไหนครับ ถึง D14 นะครับ D14 D14 เล็บปิด enter นะครับ ก็จะได้อันนี้นะครับ หรือเราจะใช้ การหา ค่าเฉลี่ยนะครับ ตามที่โปรแกรมได้เตรียมเครื่องมือไว้ให้ก็ได้นะครับ ใช้วิธีการเดียวกันนะครับ นะก็จะได้ ตอนนี้มันจะรวม รู้สึกเขาจะ รวมถึงช่อง E5 นะครับ E5 ถึง E14 นะครับก็จะได้ผลลัพธ์ตรงนี้นะครับเราสามารถคัดลอกสูตรไปได้นะครับ เราคัดลอกสูตรเหมือนเดิม นะครับ สังเกตเห็นอะไรบางอย่างนะครับตัวเลขทศนิยมนะครับค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับถ้าเป็น ตัวเลขนะครับส่วนใหญ่เขาจะนิยมจุดทศนิยม2ตำแหน่งนะครับเราก็สามารถกำหนดได้นะครับ กำหนดทีละช่องก็ได้อันนี้ผมขี้เกียจนะครับผมก็เลยใช้วิธีการ คลุมทั้ง3ช่องนะครับแล้วก็มากำหนดนะครับอันนี้ก็คือเพิ่มตำแหน่งทศนิยมอันนี้ก็คือลดตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นเราจะลดตำแหน่งแล้วก็กดปุ่มนี้ นะครับสังเกต ทศนิยมก็จะค่อยๆ หายไปเหลือไว้แค่2ตำแหน่งก็พอนะครับ อันนี้คือวิธีการนะครับในการใช้ นะครับ การหาค่าเฉลี่ยนะครับโดยการใช้ฟังก์ชันนะครับของ Average ของโปรแกรม Microsoft Excel นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ